どこか具合が悪いのかしら。
ว้าวผมได้ซิกวีน ซี หนึ่ง มีเทพหนึ่งคน มีคนที่เคยเป็นเทพหนึ่งคน มีเมลูซีนหนึ่งคน แล้วก็กึ่งเซียนกึ่งมนุษย์ บอกได้เลยว่าไม่มีคนธรรมดาและทีมผม ทักทายคนดูผู้น่ารักทุกคนและคนที่หน้าตาดีแล้วก็ไม่เยี่ยวใส่คนอื่น
Now the flower. You go, girl.
เกนชินนั้นก็ถือว่าเป็นเกมที่แบบว่าผมอินกับโลกในเกมนี้มากๆ แถมโคตรเบียวด้วยนะครับ ก็วันนี้นะครับผมจะมาอธิบายว่าผมอินเกมนี้ขนาดไหนนะครับ แล้วก็ต้องบอกก่อนนะครับว่าผมแยกโลกความจริงกับโลกในเกมออกนะครับ ผมก็คงไม่ไปหาทำอะไรสิ่งเสี่ยงที่ทำให้พลังชีวิตหมดแบบในเกนชินหรอกครับ เพราะว่ามันก็คงไม่จบที่เราหมดสติแบบในเกนชินครับ คราวนี้คือไปเฝ้ารากมะม่วงได้เลย
What the? About that.
ช่วงปี สองพันสิบแปด ถึง สองพันสิบเก้า ก็จะเป็นช่วงที่แบบผมเรียกว่าติดโดเรมอนมากๆ แล้วก็อินกับจักรวาลของโดเรมอนมากๆ เมลูซินคนนี้ใช้พลังธาตุอะไร ก็เหี้ยละนั่นชาวดวงจันทร์ แต่สุดท้ายผมก็เลิกอินโดเรมอนไปนะครับ แล้วก็มาอินเกนชินแทนนะครับ เพราะว่ามันมีหลายสาเหตุเลย ข้อแรกเลยคือการที่โดเรมอนจบในตอนครับ ซึ่งมันเป็นปัญหาใหญ่เลย เพราะว่ามันทำให้แบบพวกอะไรที่มันเกิดขึ้นในตอนนั้นน่ะ มันจะโดน reset ทุกครั้งที่ขึ้นตอนใหม่ ลองนึกสภาพในเกนชินถ้าเล่น quest ซิกวีนนะครับ แบบเราทำอะไรใน quest ไปจน quest จบก็ขึ้น end credit แล้วซิกวีนก็หายไปเลย แบบหายไปเลยไม่โผล่มาอีกเลยแบบเนี้ย ซึ่งส่วนใหญ่ในโดเรมอนน่ะมันจะใช้มุกแบบพยายามจากลาอย่างเช่น ถ้าเป็น quest ซิกวีนพอแบบเล่นจบแล้ว มันจะมีสาเหตุอะไรสักอย่างที่ทำให้เราไม่เจอซิกวีนอีกตลอดกาลแบบเนี้ย ซึ่งบางทีโดเรมอนบางตอนอาจจะหนักแบบว่าอยู่รอดจนถึงฉากจบ แต่สุดท้ายหาย หรืออีกเรื่องก็คือเรื่องที่ตรรกะของแต่ละคนในโดเรมอนน่ะโคตรเพี้ยน แบบแม่โนบิตะสั่งโนบิตะไปซื้อของทั้งที่ใจแอนแม่งดักอยู่หน้าบ้านไอ้สัตว์ และด้วยความที่มันเป็นการ์ตูนไม่ใช่เกมนะครับ ผมจะไม่สามารถทำอะไรได้เลยนอกจากดูสิ่งที่เกิดขึ้น ก่อนไปหัวข้อต่อไปเพลงโคตร nostalgia เลย อ้าวเพลงดับไปแล้วสงสัยกลับมาโลกปัจจุบันละสำหรับเกมอื่นอย่างเช่น Red Dead นะครับ การที่แบบว่ามีแบบอะไรนะสมาชิกในทีมเราตุยนะครับ เป็นอะไรที่สะเทือนใจมากเลยนะครับ แต่พอมาเกนชินเท่านั้นแหละ แค่มีคนโดนอะไรทับตุยใน quest สี่จุดศูนย์ ผมก็สะเทือนใจแล้วครับ ก็อาจจะมาจากที่ว่าในเกนชินอ่ะคอนเซปต์ความตายไม่ค่อยจะทำงานเท่าไหร่นะครับ ก็จะมีแค่การยิงนกหรือการไปตีสลามนะครับที่ทำให้เรารู้สึกว่าเรากำลังฆ่ามันจริงๆครับ ถ้าเป็นอะไรที่มันใหญ่ๆอย่างเช่นแบบพวกมอนพวกศัตรูอะไรเนี้ยผมจะเข้าใจแค่ว่าเรากำลังขับไล่มันให้ออกไปจากพื้นที่เฉยๆนะครับไม่ได้ฆ่ามันนะครับอย่างโจรแบบเราแค่ไล่มันออกไปจากพื้นที่หรือว่าไม่ก็ทำให้มันสลบนะครับ เพราะขนาดทีมเราโดนมอนตบป้าบเกมยังตัดสินเลยว่าหมดสตินะครับไม่ได้ตาย หรือในเนื้อเรื่องนะผมจะพยายามไม่สลับคนในทีมให้เป็นคนเดียวกับที่อยู่ใน quest ที่เราจะต้องเจอนะครับ ก็อย่างเช่น quest ซิกวีนนะครับผมจะหลีกเลี่ยงการใช้ซิกวีนระหว่างที่เล่น quest ซิกวีน แล้วถึงเกมนี้มันจะทำให้เหมือนเราดูเหมือนจะเป็นตัวเอกแต่ผมก็ยังจะคิดอยู่นะครับว่ากูไม่ใช่ลูมีน ผมจะคิดแค่ประมาณว่าตัวเองเป็นแค่ผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับพวกลูมีนพวกอะไรแบบนี้แต่ว่าแค่ว่าในเกมไม่เห็นแค่นั้นอะไรประมาณเนี้ย ก็จะคล้ายๆกับไพมอนแหละครับแต่ว่ากูก็ไม่ใช่ไพมอนเหมือนกัน ในคาบคอมครูได้สั่งงานให้ผมทำปกอะไรสักอย่างนะครับและนี่คือสิ่งที่ผมทำ เทโรชาดคือเมลูซีนเมลูซีนอยู่ในฟอนเทนฟอนเทนอยู่ในเทวัตแล้วเทวัตก็อยู่ในเกมเกนชิน แล้วก็จะมีรูปวอลเปเปอร์ที่เป็นรูปซิกวีน ชื่อโทรศัพท์ผมเท่ไหมล่ะ เป็นปกเฟซที่น่ารักมาก และนี่ก็คือปก Steam ผม เออเออพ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 อแค่นี้แหละ มันก็คือการที่ผมพยายามเอาทุกสิ่งทุกอย่างในเกนชินนะครับมาเกี่ยวข้องกับโลกความจริงให้เยอะที่สุดนะครับ ยกตัวอย่างเช่นถ้าครูสั่งงานแล้วงานมันอิสระพอนะครับผมก็จะพยายามยัดอะไรที่มันเกนชินลงไป แล้วก็ผมจะเป็นคนที่ชอบจินตนาการเอาเกมอื่นมาใส่ในเกนชิน หรือไม่ก็ชอบเปลี่ยนแปลงอะไรที่มันอยู่ในอดีต แล้วก็ผมก็บอกได้เลยนะครับว่าช่องผมเนี่ยกลายเป็นเกนชิน Universe เรียบร้อยนะครับ ยกเว้นในคลิปนี้นะครับที่ผมไม่นับญาติด้วยนะครับเพราะว่าในคลิปดันเป็นเอเธอร์ซึ่งจริงๆในเกมผมเลือกลูมิน แล้วก็อีกอย่างนะครับคลิปในช่องผมที่มันมีเนื้อเรื่องอ่ะผมจะขอนับนะครับว่ามันต่อเนื่องกันครับ ส่วนไอคลิปพวกนี้ผมก็ขอนับว่ามันคือจักรวาลคู่ขนานแล้วกัน เพราะถ้าสมมุติเมืองหลี่เย่มันดันโดน monster บุกแบบใน Analog Horror แล้วกูจะเอาเหี้ยอะไรมาพูดถึงหลี่เย่อีก สำหรับข้อดีนะครับมันคือวิธีการทำให้เรายังรู้สึกว่าตัวเองยังดูเด็กนะครับ ซึ่งตั้งแต่ขึ้นม สี่ มาผมต้องเจออะไรที่มันหนักขึ้นทั้งการเรียนที่ยากขึ้นแบบอะไรยากขึ้นไปหมด ทำให้ผมก็เลยคิดว่าตัวเองก็ไม่ได้อยากจะเป็นผู้ใหญ่อะไรขนาดนั้นน่ะ ผมก็แค่อยากมีความคิดแบบเด็กอายุสิบสามแบบตัวเองตอนอายุสิบสามที่แบบตัวเองดูแบบปัญญาอ่อนดูเบียวมากอะไรแบบเนี้ย ก็นะตัวเองก็แค่อยากใช้ชีวิตแบบเด็กๆนะ ได้ยินครูพูดว่าโตไปจะต้องไปเจออะไรแบบเนี้ย กูผวาทุกครั้งเลย และด้วยความที่เกนชินอ่ะมันเป็นจักรวาลที่แบบ safe zone พอที่ผมจะทำอะไรแบบนี้ได้ เพราะยังไงสักเกมอื่นมันก็ไม่ได้ safe zone ขนาดนั้นนะอย่าง Red Dead อ่ะ โลกในเกมมันเป็นโลกคาวบอย ซึ่งมันก็โหดร้ายแล้วถ้ากูไปอยู่ที่นั่นคงตายแน่ๆ โอเค แล้วก็สำหรับข้อเสียนะครับ ถ้าเราดันควบคุมมันไม่ได้นะครับ มันอาจจะทำให้เราไปทำอะไรแปลกๆ แบบเอาผ้ามาแบบติดหลังแล้วก็โดดร่มแบบในเกนชิน แต่ก็นะขนาด จี ที เอ San อ่ะกูเล่นตอนห้าขวบกูยังไม่ทำอะไรที่มันแบบแปลกๆเลย ที่น่าจะหนักสุดก็แค่ว่าผมแบบจินตนาการว่าตัวเองอยู่ใน Minecraft แล้วก็เอามือไปแบบแตะๆๆหินหวังให้มันแตก คือผมแค่แค่แบบเอากำมือแล้วก็ไปแตะๆๆไม่ได้ทุบนะ อ่าโอเค ตอนนี้ก็มาถึงช่วงท้ายแล้วนะครับ ก็สำหรับช่อง YouTube ผมนะครับ ก็มีผู้ติดตามแบบ สี่ร้อยแปด sub แล้ว น่าจะเรียกว่าอีกประมาณ ร้อย sub ก็ถึง ห้าร้อย sub เป็นเรียกว่าช่วงเนี้ยผมยอด sub ขึ้นไวมากนะครับ แต่ตอนเนี้ยเริ่มหยุดๆแล้วนะครับ ก็สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับ ก็คลิปนี้ก็มีเพียงมันเท่านี้แล้วกันครับ ดอสวดครับ